ตึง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 ตึดึงตึงตึดึงตึงตึงตึงโอเคครับเช็คเสียงเรียบร้อยสวัสดีครับแม็กอวิทจัดเต็มวิทย์วันนี้มีเรื่องเล่าชื่อเรื่องก็คือฟิสิกส์อะตอมอย่าเพิ่งปิดคลิปนี้นะครับเรื่องนี้เป็นการหาคำตอบของสิ่งที่มนุษย์สงสัยมาอย่างยาวนานสงสัยมาตั้งแต่มีมนุษย์เกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้เราสงสัยสิ่งรอบตัวตลอดครับไม่ว่าจะเป็นเราเกิดมาได้อย่างไรบนท้องฟ้ามีดวงดาวคืออะไรและหนึ่งในคำถามที่คน สองพัน กว่าปีที่แล้วสงสัยจนถึงปัจจุบันก็ยังสงสัยอยู่นั่นก็คืออะไรคือสิ่งที่เล็กที่สุดกันแน่เคยสงสัยกันไหมครับโอเคให้เวลาลองคิดกันดูครับพอละหมดเวลาเฉลยดีกว่านักปราชญ์ชาวกรีกท่านหนึ่งบอกว่าสิ่งที่เล็กที่สุดนั้นแปลว่าถูกแบ่งแยกต่อไปให้เล็กลงอีกไม่ได้ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเล็กขนาดไหนแต่นั่นแหละเล็กสุดเขาตั้งชื่อสิ่งนั้นว่าอะโตโมสและชายผู้นี้ก็คือดีโมเคตุสนั่นเองครับเขาเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆว่าถ้าเกิดเราทุบก้อนหินหนึ่งก้อนให้แตกแล้วหยิบเศษหินขึ้นมาทุบจนแตกละเอียดหลังจากนั้นก็ทุบต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งจนแตกต่อไปไม่ได้อีกนั่นแหละสิ่งนั้นเรียกว่าอะโตโมสแบ่งแยกอีกไม่ได้ถือได้ว่าดีโมเคตุสนั้นเป็นตัวเปิดของการตอบคำถามนี้แต่ในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันนั้นนักปราชญ์อีกคนหนึ่งบอกว่าสิ่งรอบตัวเกิดมาจากดินน้ำลมและไฟฟังดูอาจตลกแต่นั่นคืออริสโตเติลซุปเปอร์สตาร์นักปราชญ์ชาวกรีกในยุคนั้นและไม่ว่าคุณจะคิดยังไงคนในยุคนั้นเชื่ออริสโตเติลเวลาผ่านไปอีกเกือบ สองพัน ปีองค์ความรู้จากการพยายามเปลี่ยนสารให้กลายเป็นทองคำที่เราเรียกว่าการเล่นแร่แปรธาตุทำให้นักวิทยาศาสตร์มีความรู้มากขึ้นจนมาถึงยุคของจอห์นดอลตันกล่าวว่าสารต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานั้นสามารถแยกออกมาเป็นอะตอมได้หรือพูดย้อนกลับก็คืออะตอมนั้นเป็นองค์ประกอบของสารต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานั่นเองและแน่นอนคำว่าอะตอมก็มาจากคำว่าอะโตโมสซึ่งแปลว่าไม่สามารถแบ่งแยกได้อีกฟังดูแล้วอาจคล้ายกับดิโมคริตุสแต่จอห์นดอลตันนั้นตั้งทฤษฎีบนองค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ในยุคนั้นและยังเพิ่มอีกว่าอะตอมไม่สามารถสร้างใหม่ได้และก็ไม่สามารถถูกทำลายได้อะตอมของธาตุต่างๆนั้นจะเป็นทรงกลมมีขนาดต่างกันมีธาตุกี่อย่างดอลตันตอบว่าไม่รู้รูปทรงอย่างไรดอลตันตอบว่ากลมเล็กขนาดไหนตอบว่าไม่รู้ในยุคนั้นมีคำว่าไม่รู้ไม่รู้อยู่เต็มไปหมดแต่นั่นไม่ใช่เรื่องผิดเรามาลองคิดดูดีกว่าว่าถ้าเกิดอยากรู้ขนาดของอะตอมและมวลของอะตอมเราจะวัดอย่างไรไม้บรรทัดกับเครื่องชั่งเนี่ยหมดสิทธิ์แน่นอนนักวิทยาศาสตร์ไม่ได้วัดอะไรตรงไปตรงมาแบบนั้นเอาเป็นว่ามาลองดูการทดลองของคนสำคัญคนหนึ่งที่พบว่าในอะตอมนั้นมีบางอย่างแอบอยู่เขาคนนี้ชื่อว่า เจ เจ ทอมสันนั่นเองในยุคนั้น เจ เจ ทอมสันมีความรู้อะไรบ้างหนึ่งคือมีความเชื่อเรื่องอะตอมวางอยู่บนทฤษฎีของดอลตันสองรู้จักไฟฟ้ารู้จักประจุบวกและประจุลบสร้างสนามไฟฟ้าเป็นแถมยังรู้ด้วยว่าสนามไฟฟ้ามีผลต่อการเคลื่อนที่ของประจุ อุ๊ยประจุถูกดึงขึ้นตั้งชื่อว่าบวกละกันงั้นอันที่ถูกดึงลงก็ให้เป็นลบไปสิอุ๊ยไม่ถูกดึงเป็นกลางละกันแล้วก็ยังรู้จักสนามแม่เหล็กอีกด้วยมีขั้วเหนือกับขั้วใต้แล้วก็มีสนามแม่เหล็กซึ่งประจุวิ่งในสนามแม่เหล็กนั้นจะเกิดแรงกระทำถ้าบวกโค้งขึ้นลบก็ต้องโค้งลงและแน่นอนว่ากลางก็ไม่โค้งนี่คือความรู้ในยุคนั้น เอาล่ะเข้าเรื่องกันได้ในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด เจ เจ ทอมสันใช้หลอดรังสีแคโทดซึ่งหน้าตาเป็นแบบนี้ความต่างศักย์จากแหล่งกำเนิดทำให้เกิดรังสีออกมานี่คือรังสีแคโทดถ้าอยากรู้ว่ารังสีเป็นประจุอะไรก็ลองใส่สนามไฟฟ้าเข้าไปตอนนี้ตรงนี้มีสนามไฟฟ้าเรียบร้อยแล้ว ถ้ารังสีไม่เบนแสดงว่ารังสีแคโทดนั้นเป็นกลางถ้าเบนขึ้นถือว่าเป็นลบและถ้าเบนลงแปลว่าเป็นบวก ปรากฏว่ารังสีแคโทดนั้นเป็นลบครับผม จากการทดลองนี้ทำให้ทอมสันทราบว่ามีบางอย่างที่เป็นประจุลบหลุดออกมาจากอะตอมของโลหะในเมื่อมีบางอย่างหลุดออกมาได้แปลว่าอะตอมจึงไม่ใช่สิ่งที่เล็กที่สุดนั่นเอง ในอะตอมต้องมีอนุภาคที่เป็นประจุลบอยู่ทอมสันตั้งชื่อว่าอิเล็กตรอน มีประจุเป็นลบแต่เนื่องจากอะตอมต้องเป็นกลางหมายความว่าต้องมีเนื้อของอะตอมนั้นเป็นบวกเมื่อรวมกับลบแล้วอะตอมจึงเป็นกลางต่อมาทอมสันสร้างสนามแม่เหล็กทับลงไปในบริเวณเดิมบริเวณนี้จึงมีทั้งสนามไฟฟ้าและสนามแม่เหล็ก จากรูปนี้รังสีแคโทดจะถูกแรงจากสนามไฟฟ้าดึงขึ้นและแรงจากสนามแม่เหล็กดึงให้เบนลงหากปรับค่าของสนามไฟฟ้าหรือสนามแม่เหล็กจนกระทั่งรังสีแคโทดนั้นวิ่งเป็นเส้นตรงแสดงว่าแรงไฟฟ้าและแรงแม่เหล็กที่กระทำต่อรังสีแคโทดนั้นมีขนาดเท่ากัน เอาละเตรียมตัวฟังแรปรังสีแคโทดเป็นเส้นตรงนั่นแปลว่าแรงไฟฟ้าและแรงแม่เหล็กมีขนาดเท่ากันนักวิทยาศาสตร์รู้ว่าแรงไฟฟ้าหาจากประจุไฟฟ้าคูณกับขนาดของสนามไฟฟ้าและแรงแม่เหล็กมีค่าเท่ากับประจุไฟฟ้าคูณกับความเร็วและคูณกับขนาดของสนามแม่เหล็กและแม้ว่าตอนนี้เราจะไม่รู้ว่าประจุไฟฟ้ามีค่าเท่าไหร่แต่นั่นไม่จำเป็นเพราะมันตัดกันได้สนามไฟฟ้าสร้างมาเองกับมือสนามแม่เหล็กสร้างมาเองกับมืออันนี้เรารู้ค่าและจึงหาความเร็วได้ความเร็วจึงมีค่าเท่ากับขนาดของสนามไฟฟ้าหารด้วยขนาดของสนามแม่เหล็กตรงนี้ใครฟังแล้วงงอย่าใส่ใจเอาเป็นว่าทอมสันรู้ว่ารังสีแคโทดมีความเร็วเท่าไหร่ก็พอรู้ความเร็วรู้ความเร็วรู้ความเร็วต่อมาครับเอาสนามไฟฟ้าออกไปให้เหลือแต่สนามแม่เหล็กดังนั้นรังสีแคโทดจะเบนลงมาครับและตรงนี้เป็นการเคลื่อนที่เลี้ยวโค้งแรงแม่เหล็กมากจะโค้งแคบแรงแม่เหล็กน้อยจะโค้งกว้าง และโค้งนี่เองเป็นสิ่งสำคัญขอบคุณผู้วางรากฐานกลศาสตร์ให้แก่โลกใบนี้เซอร์ไอแซคนิวตัน เอาละครับตัวเทพปรากฏขึ้นอีกครั้งหนึ่งเตรียมตัวฟังแรปเรารู้ว่ารัศมีความโค้งนั้นจะมีค่าเท่ากับมวลคูณกับความเร็วหารด้วยประจุไฟฟ้าและขนาดของสนามแม่เหล็กสูตรนี้มาจากการเคลื่อนที่แบบวงกลมแต่เอาเป็นว่าช่างมันเถอะเราย้ายข้างกันสักเล็กน้อยจะได้ว่าประจุหารด้วยมวลของอิเล็กตรอนนั้นมีค่าเท่ากับความเร็วหารด้วยรัศมีความโค้งและขนาดของสนามแม่เหล็ก อดทนอีกนิดนะครับ ตรงนี้คือส่วนที่ยากสุดแล้ว ความเร็วทอมสันหาได้เพิ่งหามา รัศมีความโค้งเอาไม้บรรทัดไปวัด สนามแม่เหล็กสร้างมาเองรู้ค่าแน่นอน สามอย่างนี้รู้ค่าทำให้ทอมสันสามารถหาสิ่งที่เรียกว่าประจุต่อมวลของอิเล็กตรอนได้ เป็นเลข หนึ่งจุดหก คูณ สิบกำลังแปด คูลอมต่อกรัม ที่แรปมาใครไม่เข้าใจ เอาเป็นว่าอย่าซีเรียส สิ่งสำคัญอยู่ตรงนี้ ทอมสันพบว่าอะตอมไม่เล็กสุด แต่มีอิเล็กตรอนอยู่ข้างใน ประจุต่อมวลของอิเล็กตรอนออกมาเป็นเลขนี้ เลขเนี้ย อืม เลขเนี้ยแหละ หมายความว่าถ้าเกิดเราถามทอมสันว่าประจุของอิเล็กตรอนเท่าไหร่ ทอมสันจะตอบว่าไม่รู้ และถ้าถามว่ามวลของอิเล็กตรอนเท่าไหร่ ทอมสันก็ตอบว่าไม่รู้ จะรู้ประจุได้ก็ต่อเมื่อต้องรู้มวลก่อน และจะรู้มวลได้ต้องรู้ประจุก่อน หลังจากนั้นเขาก็จากโลกนี้ไป แม้ว่าทอมสันไม่สามารถหาประจุหรือมวลของอิเล็กตรอนได้ แต่การทดลองของเขาก็ทำให้นักวิทยาศาสตร์รุ่นต่อมา มีเป้าหมายในการหาประจุและมวลของอิเล็กตรอน คนคนนี้ชื่อว่าโรเบิร์ต แอนดริว มิลลิแกน หรือเรียกสั้นๆว่ามิลลิแกนนั่นเอง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม การทดลองละอองน้ำมันของมิลลิแกนก็ได้เกิดขึ้น โดยการใช้น้ำมันที่เป็นละอองปล่อยออกมาจากกระป๋องเล็กๆนี้ ละอองน้ำมันที่ตกลงมานั้น จะมีบางหยดที่สามารถลอยอยู่ภายใต้สนามไฟฟ้าที่เกิดขึ้นระหว่างแผ่นโลหะได้ โดยเราไม่สนใจละอองน้ำมันที่ตกลงมาเลย เราสนใจเพียงแค่ละอองน้ำมันที่ลอยนิ่งอยู่ได้เท่านั้น นั่นคือแรงโน้มถ่วงที่กระทำกับละอองน้ำมันกับแรงไฟฟ้ามีขนาดเท่ากันนั่นเองถึงตรงนี้ทุกคนเตรียมตัวฟังนะ แรงไฟฟ้าที่กระทำต่อละอองน้ำมันมีขนาดเท่ากับน้ำหนักหรือแรงโน้มถ่วงของละอองน้ำมันนั่นเอง แรงโน้มถ่วงเราคุ้นเคยกันคำว่า เอ็ม จี ก็คือมวลคูณกับความเร่งที่ผิวโลก ส่วนแรงไฟฟ้านั้นมีค่าเท่ากับประจุไฟฟ้าคูณกับขนาดของสนามไฟฟ้า สนามไฟฟ้าเรารู้ค่า ความเร่งเราใช้เลขสิบ มวลละอองน้ำมันก็หาได้ไม่ยาก คำนวณแล้วจึงทราบประจุไฟฟ้าของละอองน้ำมันได้ เน้นนะว่านี่คือประจุไฟฟ้าของละอองน้ำมัน ไม่ใช่ประจุไฟฟ้าของอิเล็กตรอนแวะมาตรงนี้สักนิดหนึ่ง สมมุติเรามีเหรียญหนึ่งบาท ห้าบาท สิบบาท อย่างละหลายเหรียญ และมีกระปุกใบหนึ่งซึ่งปิดทึบทุกด้านมองไม่เห็นด้านใน เราไม่รู้ว่าในกระปุกมีเหรียญหนึ่งบาท ห้าบาท หรือเหรียญสิบบาทกันแน่ แต่มีคนกำเหรียญขึ้นมา แต่ละครั้งจะนับแล้วบอกยอดเรา สมมุตินับได้ สี่สิบ บาท หกสิบ บาท หนึ่งร้อย บาท สามสิบ บาท หนึ่งร้อยสามสิบ บาท เก้าสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ถ้าข้อมูลเป็นแบบนี้หมายความว่าในกระปุกนั้นจะต้องมีแต่เหรียญสิบ บาทเท่านั้นแน่ๆ แต่ถ้าข้อมูลเป็น สามสิบห้า สี่สิบห้า ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยสิบห้า สามสิบ สี่สิบ หกสิบห้า ถ้าข้อมูลเป็นแบบนี้แปลว่าในกระปุกนั้นประกอบไปด้วยเหรียญห้าบาท ถ้าแต่ละครั้งที่กำขึ้นมานับได้ สี่สิบเก้า หกสิบสาม สามสิบเจ็ด หกสิบ สี่สิบห้า หนึ่งร้อยสี่ ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เจ็ดสิบ จากข้อมูลนี้ในกระป๋องต้องมีเหรียญบาท พอจะเข้าใจไหมครับ มิลลิแกนทำการทดลองหาประจุของละอองหยดน้ำมันหลายหยดพบว่ามีค่าเป็นจำนวนเต็มเท่าของ หนึ่งจุดหก คูณ สิบ กำลังลบสิบเก้า เช่น หนึ่งร้อยสิบสอง เท่า เจ็ดสิบสาม เท่า หรือค่าอื่นๆ นั่นหมายความว่าประจุพื้นฐานที่สุดก็คือ หนึ่งจุดหก คูณ สิบ กำลังลบสิบเก้า และเรากำหนดให้เป็นประจุของอิเล็กตรอนนั่นเอง ก่อนหน้านี้ถ้าเกิดเราไม่ทราบประจุเราก็จะไม่ทราบมวล แต่เมื่อตอนนี้เราทราบประจุของอิเล็กตรอนแล้วทำให้เราสามารถคำนวณหามวลของอิเล็กตรอนได้ ตามนี้ครับ ประจุลบ หนึ่งจุดหก คูณ สิบ กำลังลบสิบเก้า คูลอมและมีมวล เก้าจุดหนึ่ง คูณ สิบ กำลังลบสามสิบเอ็ด กิโลกรัม เรียกได้ว่ามิลลิแกนนั้นสืบสานตำนานของรัตเทอร์ฟอร์ดจนสำเร็จ มาขอบคุณด้วยตัวเองเลยนะครับเนี่ย ย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นสักเล็กน้อย มีนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งทำการทดลองพบว่าอิเล็กตรอนนั้นไม่ได้ฝังอยู่ในเนื้อของอะตอม เพราะฉะนั้นแบบจำลองอะตอมจะต้องถูกเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่ง และคนคนนี้ชื่อว่าเออร์เนสต์ รัตเทอร์ฟอร์ดครับผม รัตเทอร์ฟอร์ดกับการทดลองเกี่ยวกับแผ่นทองคำอันเลื่องชื่อของเขา และในตอนนั้นเราก็รู้จักอีกรังสีหนึ่ง ซึ่งก็คือรังสีแอลฟา รังสีแอลฟานั้นเป็นประจุบวก รัตเทอร์ฟอร์ดทำการทดลองโดยยิงรังสีแอลฟาใส่แผ่นทองคำเปลว ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่บางมากที่จะหาได้ในช่วงนั้น ผลปรากฏว่าส่วนใหญ่แล้วมันทะลุไปตรงๆ ซึ่งนั่นแปลว่าในอะตอมนั้นไม่น่าจะเป็นเนื้อตันๆ เพราะถ้าเป็นเนื้อตันๆ ก็ไม่น่าจะสามารถทะลุได้ ทดลองต่อพบว่าบางครั้งแอลฟาก็เลี้ยว ต้องมีแรงบางอย่างดึงให้มันเลี้ยวแน่ๆ เมื่อทดลองต่อพบว่าบางครั้งแอลฟาก็สะท้อนกลับ แสดงว่าต้องถูกผลักจากสิ่งที่เป็นประจุบวก หลังจากพิจารณาอย่างถี่ถ้วนแล้วก็ตั้งสมมติฐานว่าเกือบทั้งหมดในอะตอมนั้นเป็นที่ว่างไม่ใช่เนื้อตันๆ เนื้อสารนั้นจะรวมตัวกันอยู่ที่ตรงกลางเป็นประจุบวกเราเรียกว่านิวเคลียส ซึ่งนั่นคือสิ่งที่ทำให้รังสีแอลฟาเลี้ยวและสะท้อนกลับจากข้อมูลอะตอมไม่ใช่เนื้อตันเป็นที่ว่างและมีบวกรวมกันในนิวเคลียสแบบจำลองอะตอมของทอมสันจึงต้องถูกเปลี่ยนแปลงรัตเทอร์ฟอร์ดเสนอว่าเนื้อสารส่วนใหญ่นั้นเป็นประจุบวกรวมตัวกันตรงกลางเรียกว่านิวเคลียสอิเล็กตรอนด้านนอกจะอยู่นิ่งไม่ได้เพราะถ้าอยู่นิ่งจะถูกดูดเข้าไปอิเล็กตรอนจึงต้องวิ่งรอบนิวเคลียสตลอดเวลาเหมือนกับดวงจันทร์วิ่งรอบโลกและนี่คือแบบจำลองอะตอมของรัตเทอร์ฟอร์ดครับ ยังมีอีกปัญหาหนึ่งที่นักวิทยาศาสตร์สงสัยนั่นก็คืออะตอมของฮีเลียมซึ่งดูแล้วน่าจะมีมวลเป็นสองเท่าของอะตอมไฮโดรเจนแต่ปรากฏว่าไม่ผลจากการชั่งมวลแล้วพบว่าอะตอมของฮีเลียมนั้นมีค่าถึงสี่เท่าของอะตอมของไฮโดรเจนแปลว่าต้องมีอะไรบางอย่างอยู่ในนิวเคลียสและสิ่งนั้นต้องเป็นกลางทางไฟฟ้าแต่มันคืออะไรล่ะไม่ต้องรอนานก็มีคนหาคำตอบชื่อของเขาคือเจมส์ ชัดวิก เขาทำการทดลองและยืนยันว่าสิ่งที่อยู่ในนิวเคลียสร่วมกับโปรตอนนั้นก็คือนิวตรอนนั่นเองเป็นกลางทางไฟฟ้าและมีมวลใกล้เคียงกับโปรตอนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง เจมส์ ชัดวิกนำแผ่นลิเธียมมายิงด้วยรังสีแอลฟาพบว่ามีบางอย่างหลุดออกมาตรวจสอบด้วยสนามไฟฟ้าแล้วปรากฏว่าเป็นกลางทางไฟฟ้าสิ่งที่หลุดออกมานั้นเมื่อเข้าชนกับพาราฟินจะทำให้มีโปรตอนหลุดออกมาแสดงว่าต้องมีมวลใกล้เคียงกับโปรตอนนั่นเองสรุปว่าเจอแล้วเป็นกลางทางไฟฟ้าและมีมวลเท่ากับโปรตอนเราจึงเรียกว่านิวตรอนแบบจำลองอะตอมของรัตเทอร์ฟอร์ดจึงถูกปรับปรุงโดยการเติมนิวตรอนเข้าไปในนิวเคลียสและกลายเป็นแบบจำลองอะตอมที่หลายคนคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีรูปนี้เห็นบ่อยมากแต่ขบวนการนักวิทยาศาสตร์ยังไม่หยุดยั้งอนาคตเราจะพบว่าอิเล็กตรอนนั้นมีการโคจรรอบๆอย่างเป็นระบบพัฒนาต่อไปจนเป็นแบบจำลองอะตอมแบบกลุ่มหมอกจากทั้งหมดที่เล่ามาเราเห็นอะไรกันบ้างครับเราเห็นความพยายามของนักวิทยาศาสตร์ที่ทำการทดลองคิดวิเคราะห์ทุ่มเทชีวิตทั้งชีวิตเพื่อหาคำตอบแม้ว่าเขาจะเสียชีวิตไปโดยที่ยังไม่ได้รับคำตอบนั้นแต่ผลงานของเหล่านักวิทยาศาสตร์ก็เป็นพื้นฐานสำคัญสำหรับรุ่นต่อไปให้ศึกษาต่ออย่างที่นิวตันเคยบอกว่ายืนบนไหล่ของยักษ์แบบจำลองอะตอมและความรู้เรื่องเกี่ยวกับอนุภาคนั้นยังคงถูกค้นพบมากขึ้นเรื่อยๆและอะไรคือสิ่งที่เล็กที่สุดยังต้องรอคำตอบต่อไป